เพราะเราเป็นคนเมือง ออกจากบ้านก็ต้อง ได้พบละคน ถ้าอยู่ในป่าบางทีออกมาก็เจอแต่สัตว์แต่ เรา อยู่ในเมืองในเมื่อเจอคน เราก็จะเห็นทั้ง เอาเอาเอาแค่ความสูงความ เตี้ยก่อน อันดับแรก ที่เห็นเห็นนะอ๋อคนนี้สูงคนนี้เตี้ยแต่ท่านทราบไหมว่าคนที่สูงที่สุด เป็นชาวอะไร เขาบอกว่าเป็นชาวเผ่าวาตุซี่ มันสูงสุดสูงขนาดถ้าผู้ชายเนี่ยสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเมตรเซนติเอ่อเซนติเมตรถ้าถ้าเป็นเมตรก็เกินไปแล้วนะ เซนเซนหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรโอ้โห สูง แต่แต่ก็เดินเข้ามาใน ในในที่นี้ได้แหละ เพราะว่าถ้าวัด วัดจาก อันนี้น่าจะสูงถึงสามเมตรอันนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสองเมตรโอเค ทีนี้ถ้าคนที่ เตี้ยที่สุด เขาบอกว่าเป็นชาว มาบูติในประเทศซาอี เตี้ยสูงแค่เท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบสองเซนติเมตร หนึ่งร้อยสามสิบสองโอ้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ร้อยเมตรเท่ากับร้อยหนึ่งเท่ากับเมตรแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็เท่ากับ น่าจะประมาณ บางเท่ากับคนนั่งอะนะ หนึ่งร้อยสามสิบสองเซนเอง ทีนี้เอ่อเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เขาก็พบว่ามีชาวฟิลิปปินส์ เผ่าดั้งเดิมและเป็นเผ่าสุดท้ายด้วย ปรากฏว่า โอ้เขาใช้ชีวิตเหมือน มนุษย์ในสมัยยุคหินเลย จะว่าไปแล้วประเทศไทยก็ มีเหมือนกันนะ ชาว เผ่า ซาไกไง ซึ่งสมัยรัชกาลที่ห้า พบ เป็น เป็นเหมือน ชาวเงาะอ่ะเหมือนคนลักษณะเหมือนเงาะ ผมหยิกหยิกก็มาแต่งเรื่องเงาะป่า แต่ เขาก็ไม่ได้มีอายุยืนนานเท่าไหร่ นี่ก็เป็นบุคคล ที่อยู่ อยู่ในป่าลึก อยู่แถวจังหวัดสงขลา